君の虜になってしまえば
เอิม ระเบิดเสร็จแล้วล่ะ
この夏は充実するのもっと
เอิม
ออกได้แล้ว
ก็คือจะบอกว่าปี๊ดปี๊ด ขอบใจ
ไว้แล้วบอก
ไปหาช่างประปาที่อยู่ใกล้สุด
ยานคุณท่อตันเหรอคะ
ใช่
ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปด้วย
ท่อตันเหรอคะ
ใช่ ใช่ช่างประปาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่มีแล้ว
เฮ้ยคุยรู้เรื่องบ้างเนี่ย
ทอดเหรอคะ
ใช่
เอากว่าเอา
เอา
ก็ไม่ใช่
ชาตินี้จะรู้เรื่องไหม
สัญญาณปิดปีดนั่นเหรอ
ปี๊ดปี๊ดนั่นแหละ เอานี่ปี๊ดปี๊ดไม่เป็นเหรอ
ไม่
นี่มีคนอื่นที่ปี๊ดปี๊ดรู้เรื่องบ้างเนี่ย
ก็มีแล้วปิดปีด
ขอบใจ
ไว้แล้ว เอาคุณไม่ปิดปีดเหรอ
จริงสิ
ก็ไม่ค่อยปิดปีดเท่าไหร่
เอิมระเบิดเหรอคะ
ใช่ นั่นแหละ
เอิม
เอา
เออใช่ปิดปีด
ปี๊ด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 
เออ
ชิปถึงพยายามดึงให้เธอสนใจ
ดึงให้สนใจ
ถ้าจับทัวร์สวนสนุกถล่มเธออีกอะ
ก็ต้องการปี๊ดปี๊ดเนี่ย
ดูก็รู้แล้วล่ะ
ขอซ่อมระบบปี๊ดปี๊ดก่อน
อย่าเข้าใกล้นะเด็กเล็กๆนะอันตราย โอ้ปากมึงกว้างเลยนะนี่ใช่แล้ววะมองไปได้ยังไงวะไม่อยากกินเชื่อแล้ววะ โอ้ขายในตัวย้ายนะเว้ย เอิม ระเบิด